ปึ๊บ
โอ้
อุ้ยเหี่ยวใส่เลย เหี่ยวใส่ตะกล่องเลย งามแห่งคุบคุบ ปุ่นนะ
เหงื่อแตกแล้ว
ไม่แตกเลย
เบ้ยตัวบักใหญ่เลยนะจ๊ะ
ตัวงามแห่ง สองตัวเลยน้องเพียน
หมอบเนาะจ้ะ
ตัวหนึ่งคนหมอบนะ
โอ้ยตัวใหญ่ๆคักๆ
ขาขำด้วยครับ
หมื่นเนาะจ้ะ
มือเลย
บ่ได้ใส่ถุงมือมาเนาะ แม่นจ้ะ ก็ได้หลายเติบเนาะจ้ะ
มื้อนี้ก็สิอาจจะเป็นคลิปบ่ยาวครับผมเพราะว่าเมื่อยครับผม มาแต่สบหอยคำแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมตากแดดเบิดมือมื้อนี้
นี่ก็ได้แกงบักใหญ่เนาะจ้ะปนก็ได้ปนสองปนพุ่นแล้วเนาะสวัสดีค่ะ มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้ะก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่มา หาจับเขียดเนาะจ้ะมื้อนี้
ครับผมมาหาอยู่หากิน
แม่นจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับภาพพญาแม่ใหญ่ FC เบิดสุขุสุคนครับผม มาหาไต่เขียดครับผมมื้อนี้จักสิมานส่ำใดเนาะ
แม่นจ้ะไปลุ้นไปชมนำกันเด้อจ้ะ
แต่ว่ามื้อนี้สิมา ครับผมสิมาเปลี่ยนเป็นเขียดโหมเนาะน้องเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมก็สิจับเขียดน้อยนํครับผมเขียดโหมนํ ไปเลยครับผม ให้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนในเด้อครับผมตาเขียดเป็นหุ่งอยู่ครับจักสิได้จักบ่ ปึ๊บ ได้บ่ ปึ๊บ
ปลา ตัวงามแฮะ ปลา ตัวบักใหญ่น่าจ้ะ
ตัวงามเนาะ
จ้ะ
เขียดหมูครับผมเขียดตะโม
เกือบรุดมืออย่างตัวนึงอ้าย
ใส่ เสียงเต้นมันเป็นเสียงเขียด
แม่น
ปุ๊บเลยเนี่ย เขียดหมูครับผมไต่เขียดหน่อยเพิ่น ก็เหม็นมาว่าบ่เห็นครับผม
ตัวเป็นน้อยเนาะจ้ะ
แม่นครับ ปุ๊บ
นั่น
นั่น ขวด
ได้ว่าเลย
บุ้ง อันนี้ก็เก่ง
ได้
ในหลืบครับผม ใส่ตรง ปึ๊บ
เก็ดหน่อยเนาะจ้ะ
แม่นครับ เกียดหน่อยตัวนี้ ตัวใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
ได้ปะ
ได้
เกียดหน่อย
เกียดหน่อย
เต็มทางไหนนี่นี่นี่
ล่ะ
นี่ตัวนึง เกียดหน่อยตัวงามแม่
เกียดหน่อยตัวใหญ่
จับข้าวเดียวเนาะ
นี่ พ่อมกพ่ออูแล้วนะจ๊ะ
ครับผม
ไอ้มีตัวนึง เขียดโม่ตัวงามแฮะคนหมกอยู่นี่
ได้ละ ได้ โอ้ย
น่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย กุ๊บกุ๊บกุ๊บ
หลุดมือหลุดมือ
เป็นไฟขนาด
เกือบบ่ทัน เนี่ย เขียตัวนกห้อง
สามสิได้มาไต่มื้อนี้เนาะ
ออกมาก็สองถุ่มแล้วได้
ครับผมมาเดึกแห้งครับเพราะว่าตัดคลิปลง ที่โสบกหอยเมื่อยเมื่อยมื้อนี้ ใช่ล่ะ
โอ้ย ไปเจาะ ทันมาเนาะ
คุบ
เป็นก่อนขี้ไถเนาะจ้ะ
แม่นครับ เขียดข้าคำ
แม่นจ้ะหาไต่นุ่งก่อนขี้ไถเนาะจ้ะ อุ้ย
โอ้ย
เอา
ใช่บ้านนี้
นี่น้ำดาก
<laughs>
กำลั
ใช่ล่ะเบิ่งตัวงามมันเลย
งสิโชว์
โอ้ยพี่ เอาใส่ ขาคำด้วยครับ
หมื่นน่าจะ
หมื่นเลย
ไม่ได้ใส่ถุงมือมานะ
ใช่ล่ะใช่ล่ะ บ้าตัวงามแห่งคุบคุบ ปุ่นนะ
โอ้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 เหงื่อแตกแล้ว
ไม่แตกเลย
เบ้ยตัวบักใหญ่เล้ยน่าจะ
โอ ยตัวงามแห่ง
เขาขวดล้มหมดเลย
ล้ม
<laughs>
ปึ๊บ
ตัวอวบแฮะ
ปึ๊บ
ปั๊บ โอ้จับเหมือน
ตัวงามเนาะ
แม่นจ้ะ
ปึ๊บ
แม่น หน่อยใหญ่เนาะจ้ะ
แม่นครับเป็นแป้นครับผม จังทายง่าย อู้เขียดหน่อยตัวนี้ พี่ตัวนึงอีแม่ พี่
เห็นบ่
คุบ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 
ปั๊บนั่น
เห็นบ่
ไปตะไดบ่ล่ะ เดี๋ยวคมไปก่อน โอ้อยู่ในขี้ไถเนาะจ้ะ
แม่นครับ
อุ้ย
ตัวงามเนาะ
แม่น ใช่ละกวด นี่เขียดหน่อยนี่
ใส่ ฮะ กุ๊บกุ๊บกุ๊บ
นี่ละบ่
เห็นแล้ว ปึ๊บ อู้ตัวงามแห่งเขียดเนาะเป็นตาสัวใส่ใบบักขามอ่อนแห่ง
แม่นจ้ะต้มสมๆหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ได้บ่เนาะได้บ่เนาะ
ได้ รถไฟมา
ปาด
โอ้ยตัวงามแห่ง
ตัวขาวจูนพูน
เขียดน้อยเขียดน้อย เขียดน้อยใหญ่
เห็นบ่
เขียดครับ
เขียดข้าคำนี่เมินแฮะ
เอาเขียดหน่อยนี่
เฮ้ยมันเสียแล้วบ่
ยัง
โอ้บ่ทันหนี บ่หนีเลยเนาะ
บ่หนี ผู้เขียดขาคำ
ได้บ่
ได้
นี่
ใส่ละเขียดหน่อยนี่แล้วบ่เอาน้ำมืออายแน่นี่
นี่แล้วบ่
เขียดหน่อยนี่เขียดหน่อย
เอ๊ะ
นี่
โอ้ย คือไวแท้
พี่ยังอยู่ ยังเห็นอยู่
เห็นนะ
นี่ ปึ๊บ
นั่นหนีบ่ได้ นี่บ่
ตัวล่างก็มีนี่
ใจเราเห็น
นี่ เห็นแล้วบ่
เอาได้บ่ล่ะ
ได้ฮุบ ปึ๊บ ได้ครับ นี่ครับเขียดหน่อยเด้อครับ ปึ๊บ เขียดหมูครับผมปึ๊บ ตัวบักใหญ่ครับ น้องเพี้ยนมันก็จับอยู่ทั้งหมด หมูเด้อครับ เห็นมันเนาะครับผม ใกล้ๆเลยครับให้เบิ่ง ตัวงามแฮง งามแฮง
เขียดหน่อยเนาะจ้ะแต่ว่าโตเพิ่นหมกเนาะ
แม่นครับ ได้ยินเสียงเต้นอยู่ ก็นั่นได้บ่ นั่นเต้นๆนะ เขียดหมูเขียดหมูสิคุบเองตัวนี้ ใส่ล่ะ อึ๊บ ไหนพอดี
มาใส่เลย หมดลิ้น
แต่มัน
นี่น้ำขา
ตายเนาะ มาแต่ใช้เอ้ย ปึ๊บ
บ่ถือ
เออ ตัวใหญ่เลย ปึ๊บ
ได้บ่
ได้ ตัวใหญ่โอ้โอ้โอ้
ยืดบ่
ติดมือใครอยู่ได้อยู่
ไม่ใช่
ตั้งถือกล่องข้างอันนี้ครับผม
เป็นแต่ขวดเขียดสายหน่อยเนาะ โอ้ยเนาะ
เกือบบ่ล้ม
โตก็ใหญ่เลย
นี่บ่
โอ้โหอะไรล่ะนี่กลางคืนเพิ่นจะออกเขาจัก
ปึ๊บ เขียดหน่อยครับผม นี่เอาให้แน่นี่กำลังโผล่หัวก็มีนี่
เดี๋ยว
โอเค
นี่
เอากุ๊บกุ๊บ โอ้ เพิ่นนี่
โอ้ย
อุ้ยพี่
ไปเบิดเลย นี่กำลังโผล่
นี่ก็แม่นกุ๊บนี่ นี่ กุ๊บนี่
โอ้ย กำลัง
เขียดทรายเพิ่นออก
แม่นจ้ะกำลังผลขึ้นมาเนาะ เป็นหลี
พี่ตัวหนึ่งใส่ละ เห็นอยู่
ว่ามันมีหรือเปล่า
ยังนี่ สิคุบเองก็ได้ อะ นี่แน่อยู่เนาะ ตัวนี้เขียดจะหนาเด้อครับ ปุ๊บ นี่วะโอ้
โอ้ยไปเบิดเลย
ไปเบิดเลย ทุบ คุบคุบคุบ ออกในทางเลย ปึ๊บ นี่ว่าทางไหน ปึ๊บ
โอ้
อุ้ยเหี่ยวใส่เลย เหี่ยวใส่ตะกล่องเลย อุ้ย คุบคุบคุบ ปึ๊บ โอ้ยเต้นดงเดงดงเดงเลยบาดนี้ สองตัวเลยน้องเพียน
หมอบแล้วบ่
ตัวหนึ่งเพิ่นหมอบมา
โอ้ยตัวใหญ่ๆคัก
สองตัวงามๆเนาะ
ๆเปิดขวดก็ เต้นดงเดงดงเดงด้วย
โอ้ย ก็บ่ทัน หลายตัวอยู่
โอ้ยตัวใหญ่แฮะ
เต็มมือดีบ่ ปึ๊บ นี่บ่ได้
นี่บ่
เห็นลงนี่
โอ้นี่
แม่นบ่
ถือ เห็นแต่เหี่ยว
ต่อขาวจุนพูน
ออกมาอย่างนั้น เห็นแล้ว
ปึ๊บ เขียดหองอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ปึ๊บ
โอ้โหเกือบ
เกือบ
หลุดมา อุ้ยตัวอ้วนแฮะ
ตัวงามตัวขี้ลายเนาะ
เนี่ย
โอ้เหี่ยวแตกจาก
จ้ะก็ได้เวลากลับบ้านเนาะจ้ะ
ครับผมเบิ่งผลงานวันนี้ครับ
กะ
เมื่อยเนาะน้องเพื่อนเนาะ
แม่นจ้ะ ก็ได้หลายเติบเนาะจ้ะ
มื้อนี้ก็สิอาจจะเป็นคลิปบ่ยาวครับผมเพราะว่าเมื่อยครับผม มาแต่โสบหอยคำแห้งเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมตากแดดเบิดมือมื้อนี้
นี่ก็ได้แกงบักใหญ่เนาะจ้ะปนก็ได้ปนสองปนพุ่นแล้วเนาะจ้ะ
ครับ ผัดกระแสบสั่วและน้องเพียนแสบแห้ง
ฝากหมกกระแสบเด้อจ้ะ
ครับผมมกกระแสบครับผมมก
หมกตองเนาะจ้ะ
แม่นครับ
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เข้ามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ก่อนเสียมลาพาจากขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เบิร์ดสุขุสุขคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินก็ให้ได้เงินคิดทองก็ให้ทองครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ